ต้มเล้งซดน้ำฮ้อนๆ แซ่บหลายครับผม ไปเบิ่งวัตถุดิบเครื่องปรุงวิธีเฮ็ดกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกับแดงคนเสลภูมิแล้วนะครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูต้มเล้งนะครับผม ครับ ไปเบิ่งวัตถุดิบเครื่องปรุงนะครับ ก็จะมีเล้งต้มไว้แล้วเปื่อยแล้วเรียบร้อยนะครับ ไว้ถ้าต้มอีกรอบนึงนะครับผม ก็จะมีผักชีฝรั่งไว้ใส่เพิ่มความหอมตอนท้ายนะครับ ก็จะมีพริกขี้หนูเขียวกับเหลืองนะครับ ตำไว้ใส่เพิ่มความเผ็ดครับผม ครับ ไปลงมือเฮ็ดกันเลยครับผม เมนูต้มเล้งครับ ครับผม มาลงมือต้มเล้งกันเลยครับ ก่อนอื่นเอาน้ำใส่ตั้งไฟให้เดือดนะครับ หลังจากใส่น้ำลงไปแล้วนะครับ ตามด้วยเกลือนะครับ เกลือบ่ต้องใส่หลายครับ กะเอาพอดีครับพี่น้อง เดี๋ยวเค็มนะครับ ใส่เกลือลงไปแล้วนะครับ ก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวจักหน่อยนะครับ เพิ่มความหอมให้น้ำต้มเล้งนะครับผม ครับ พอใส่เกลือกับซีอิ๊วขาวลงไปแล้วนะครับ ตามด้วยเล้งที่เราต้มไว้แล้วนะครับ เปื่อยแล้ว เพียงแต่เอามาต้มใหม่อีกรอบนึงนะครับผม มาปรุงเครื่องใหม่นะครับ ครับ ใส่ลงไปให้เบิดเลยนะครับผม พอใส่เล้งลงไปแล้วก็รอให้น้ำเดือด เดี๋ยวจะมาปรุงเครื่องกันครับ ครับผม น้ำของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ มาปรุงเครื่องเลยครับ ใส่เพิ่มความส้มก่อนนะครับ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกครับ ใส่ลงไปแล้วครับ ตามชอบครับผม ตามด้วยรสดีนะครับ ใส่รสดีลงไปครับผม 2 ช้อนครับ ครับ ตามด้วยผงนัวครับผม ตามปริมาณกับข้าวนะครับ ใผบ่ชอบก็บ่ต้องใส่นะครับผม ครับ ใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วนะครับ ก็รอให้เครื่องปรุงของเราละลายดีนะครับผม หลังจากนั้นก็ชิมรสชาติ ขาดเหลือหยังก็เพิ่มเติมตามชอบนะครับ ขอแต่ว่าให้แซ่บนะครับ สูตรไม่ตายตัวครับผม ครับผม หลังจากเครื่องปรุงละลายดีแล้วก็ตามด้วยพริกนะครับ พริกที่ตำไว้ครับ ใส่ลงไป จะใส่เป็นพริกป่นหรือพริกแดงก็ได้ครับ แล้วแต่ความชอบครับ นี่ใส่เป็นพริกขี้หนูขาว เขียวกับเหลืองครับ ใส่ลงไปเพิ่มความเผ็ดครับผม ให้เพิ่นมีกลิ่นฉุนขึ้นมานะครับ เผ็ดหน่อยเผ็ดหลายก็ตามชอบครับผม ครับ หลังจากใส่พริกของเราลงไปแล้วนะครับ ตามด้วยผักชีฝรั่ง เพิ่มความหอมตอนท้ายนะครับ ใส่ลงไปแล้วครับผม เมนูต้มเล้งซดน้ำฮ้อนๆ แซ่บหลายครับผม เรียบร้อยครับผม ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยครับ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับผม รับรองแซ่บครับ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟครับ หลายครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม เมนูต้มเล้งครับผม มาซดฮ้อนๆ นำกันครับ